สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เป็นการดีเบตที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ รายการของอาจารย์ ยิ่งศักดิ์ นำคุณช่อพรรณิการ์กับดรมาริกา มาเป็นคู่ดีเบตกัน ดรมาริกานี่แรงนะครับในการไลฟ์ TikTok ในการเป็น TikToker แล้วก็พูดจาเร็ว แล้วก็ เอาจริงเอาจัง แล้วก็ ด่าแบบแหลกลานเลยทีเดียว ดรมาริกาก็เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้ธรรมดานะแล้วก็เรียนจบด็อกเตอร์ด้วย ส่วนคนช่อพรรณิการ์ก็เป็นอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ก็เป็นเป็นสสกันทั้งคู่ แล้วก็มีความรู้ ด้วยกันทั้งคู่ แต่ความคิดอุดมการณ์ต่างกัน พอประชาธิปัตย์เขาก็จะเป็นแนวหนึ่งพรรคอนาคตใหม่เขาก็จะเป็นแนวหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครผิดไม่ถูกหรอกครับ มันไม่มีอะไรที่จะตัดสินได้ แต่การดีเบตครั้งนี้นะครับมันเป็นการดีเบตที่ประเทืองปัญญา คือผมอยากเห็นการดีเบตแบบนี้ ไม่ใช่เอาสองฝ่ายมาทะเลาะกันมาด่ากันมาเล่นวาทศิลป์มาเล่นวาทกรรม กันข้างๆคูๆเหมือนกับการโต้วาที เหมือนกับการแซววาที ไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วมันต้องจริงจังแบบนี้ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่มาพูดเล่นมาใส่อารมณ์กันไม่ได้ แต่หลายเรื่องเขาก็คุยไปในแนวเดียวกันนะอย่างเรื่องของนายกอิงเนี่ย ตอนนี้ต้องเรียกนายกอิงแล้วนะ เขาก็อยากเห็น นายกอิงเป็นยังไงในอนาคตเขาไม่ได้โจมตีนะ ทั้งคุณช่อ ทั้งคุณมาริกานี่ให้โอกาสเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้โอกาสเลยอ่ะเพิ่งมาเป็นนายกได้ไม่กี่วันเนี่ย เรายังไม่เห็นฝีไม้ฝีมืออะไรเขาเลยอ่ะ ก็จะบอกว่ามีคุณพ่อ คอยกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คุณพ่อคงจะอยู่ติดตัวตลอดเวลาไม่ได้หรอกครับในการให้สัมภาษณ์ กำลังสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวหยุดก่อนนะคะปุ๊บโทรหาคุณพ่อแอบไปโคคุยคุณพ่อ นักข่าวเขาถามอย่างนี้หนูจะต้องตอบว่าไงเงี้ยมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นคุณพ่อไม่ได้เป็นเงาติดตัวไป และในการแถลงนโยบาย ในการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยของนายกอิงเนี่ย คราวนี้แหละแถลงนโยบายก็แถลงไป เดี๋ยวก็จะมีการอภิปราย เนี่ยก็จะกึกกึ๋น ของนายกอิงแม้จะมี ลูกน้อง คอยส่งข้อมูลให้ ว่าฝ่ายค้านเขาซักอะไรถามอะไรซอยส่งข้อมูลให้ มันก็ต้องใช้กึ๋นใช้ ฝีมือจะไปมัวแต่ไปอ่านก็ไม่ได้หรอกครับ เราจะเห็นนะครับตอนนี้เรายังว่าอะไรไม่ได้เดี๋ยวรอแถลงนโยบายก่อน หลายคนออกมาโจมตีแล้วว่าให้น้ำท่วมทางภาคเหนือทำไมไม่ไปวะ นะ ไปไหว้ ศาลหลักเมือง เขาท่วมจะเป็นจะตายนี่ไปไหว้ศาลหลักเมือง นะ ก็มีการโจมตีกันแล้ว แต่ปรากฏว่าตอนนี้นายกอิงยังทำหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่นายก ต้องรอ แต่งตั้งครม.เรียบร้อยเสด็จน้ำแล้วก็ทูลเกล้า เมื่อท่าน องค์ท่านลงพระปรมาภิไธยก็เริ่มทำงาน คณะ รักษาการก็จบไป แต่ตอนนี้ทุกคนยังเป็นรักษาการอยู่และคนที่จะดูแลน้ำท่วม ต้องไปด่า คุณภูมิธรรมเวชชัย เพราะเป็นรักษาการอยู่ แล้วเดี๋ยวคุณองค์อิงเขานายกอิงเขาก็มาประกาศแล้วว่า เดี๋ยวเขาจะไปแล้วไปในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ รักษาการนายกเขาก็จะไปแยกกันไปคนละทางนั่นเป็นนามรักษาการนายกเพื่อไปดูน้ำท่วมแต่ตอนนี้น้ำมันลดหมดแล้วล่ะครับ มันมาเร็ว มาไวไปไวแต่น้ำลดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ต้องไปดูความเสียหายว่าจะเยียวยา คนที่ได้รับ อุบัติภัยในครั้งนี้คิดดูดิรถจอดดีๆหายไปทั้งคันบ้าน อยู่ดีๆหายไปทั้งหลังมันไม่ใช่บ้านหายอย่างเดียวนะของในบ้านหายหมดเลย มันทรมานทุกข์ใจมากนะคิดดูดิเสื้อผ้ากางเกงในถุงเท้ารองเท้า ของสะสม หายหมดเลย ซวยจริงๆในรอบเกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเจอครั้งแรกแบบเนี้ยคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น นะ ก็เข้าไปช่วยเยียวยาหน่อย นะครับผม อ่ะกลับมาระหว่างคุณช่อพรรณิการ์กับ คุณดอกเตอร์มาริกามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วก็ช็อตต่อไปก็มีคุณช่อพรรณิการ์ก็ดีเบตกับ คุณ ซูเปอร์แมนน่ะชื่ออะไรวะ คุณจะ อะไรวะ จำไม่ได้เคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ จักรภพเพ็ญแข แล้วท่านก็เหมือนกับว่าจะพูดจา เกี่ยวกับสถาบันนะแล้วก็หนีไปแล้วกลับมาก็ไม่เห็นมีคดีไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่โดนนะ นะครับคุณจักรภพเพียงเทียนแขเดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับว่าเขาดีเบตกันยังไงแต่ผมว่าเห็นด้วยกับการออกมาพูดจาปราศัยอย่างนี้ มันก็เถียงกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับประชาธิปไตยมันก็อยู่ที่การเถียงกันนี่แหละ ไม่มีการเถียงกันมันก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยครับมันคือเผด็จการ นะแล้วก็เอาความรู้เข้ามาใส่กันเราจะได้เห็นความรู้ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมาพูดด้วยเหตุด้วยผลเราคนฟังเราก็ได้ประเทืองปัญญาของเราด้วยแต่ถ้าไปด่ากันไปด่ากันมาเอามัน คนฟังพอฟังจบแล้วกูไม่ได้อะไรเลยนะครับ กูก็ไม่รู้จะฟังทำไมกูฟังเอามันอย่างเดียวครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีสัญลักษณ์ที่ดี เป็น มิติในการเมืองใหม่ที่ดีก็อยากให้นักการเมืองทุกพรรค ไม่ว่าจะแก่หัวงอก หรือจะเด็กเมื่อวันซืนก็ให้ใช้ การเถียงกันแบบมีเหตุผล อย่าไปวาทกรรมอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปด้อยค่าใครเลย นะครับผมเพราะมันก็จะทำให้การเมืองมันก็ดู เลอะเทอะเปื้อเปื้อนไม่สนุก คนก็จะเกลียดการเมืองเขาเกลียดเขาเกลียดไปหมดเลยนะเกลียดทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเกลียดแม่งหมดเลยพอรู้เป็นนักการเมืองอย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับมันอยู่ที่พวกเราช่วยกันนะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ผมตั้งกองทุนอิสรพลขึ้นมาก็ทำงานมาร่วมสิบปีแล้วก็ดูแลคนบ้างดูแลหมาบ้างก็ดูแลไปเรื่อยๆไม่ได้เยอะแยะอะไรเพราะมันไม่ได้มีเงินเยอะ เงินในกองทุนก็หามาใช้ไปหามาใช้ไป วันไหนเงินหมดหมาก็อดไปหน่อย นะ เพราะช่วงหลังจะไปดูหมาซะเยอะคนก็ไม่ค่อยดูดูแล ก็เลยพยายามหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมก็นำรูปนะครับรูปพ่อปู่ศรีสุโธนะ ไปเข้าพิธีปลุกเสก ในพิธีไหว้ครูปู่ใหญ่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดำ ผมทำมาเก้าสิบเก้ารูปตอนนี้ก็ ก็ให้บูชาไปเยอะแล้ว จะยังเหลืออยู่นะครับให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเอาไปบูชาไปตั้ง ที่บ้านนะครับผม เงินก็เข้ากองทุนอิสรพลนี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย นะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นปีนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ สามแสน ผู้ติดตาม แล้วผมก็อยากให้มีคนฟังผมสองคลิปนะขอคลิปละ สองหมื่น สองคลิป ผมทำวันละสองคลิปได้ สี่หมื่น ผมขอเท่านั้นแหละครับวันละ สี่หมื่น ไม่มีสวิงอ่ะ คือบางคลิปได้เป็นแสนบางคลิปได้หลักพันอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่พอใจผมอยากได้ สองหมื่น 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 สองหมื่นครับก็พอใจมากๆก็พยายามจะทำมันอยู่ที่ตัวผมเองด้วยจะนำเสนอเรื่องราวอะไรที่เพื่อนๆอยากจะฟังกันนะครับผม นะ แล้วก็ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ก็มีสินค้าหลากหลายก็ช่วยซื้อกันด้วยเพราะเงินจะเข้าช่องกริชโพสต์ชาแนล แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งก็เข้าไปที่ ผู้ผลิตผู้ทำซึ่งเป็นคนบ้านๆนะครับผม เดือนหน้าวันที่เก้า กันยายนผมจะต้องไปขึ้นศาล อาญา รัชดานะครับคดีที่สว สมชายแสวงการฟ้องผมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับผมก็วันที่เก้ากันยาก็จะไปคุย กับทนายไม่รู้สวสมชายจะมาไหมก็จะไปคุยกัน นะครับผม ติดต่อผมได้ สามช่องทางครับกิ้งก้างเข้ามา Facebook อาจารย์กิจชีวิตกลับด้านเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องราว วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ อืมอย่างเสร็จ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ องค์พญาครุฑหน่อย กิฟเลยครับสวยกิฟให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกัน เงินไปเข้ากองทุนอิสระพลเช่นกันครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอท่านมีความสุขนะแล้วขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน